การทำหน้าที่ของแนวหน้าในฐานะสื่อมวลชนเนี่ย นะภายใต้หลักการที่ว่ามั่นคงตรงไปตรงมากี่ยุคกี่สมัยก็ทำแบบนี้ แต่ว่า มันไปสร้างความไม่พอใจซึ่ง เราก็ไม่รู้ทำยังไงนะครับคุณผู้ชม แนวหน้าเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกรณี พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับที่ประชาชนเรียกร้องให้ถอนตัวแต่เขาก็เดินหน้ากันต่อเราก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็นำเสนอข่าวสารที่ว่าใครคิดอะไรยังไง แต่ก็ถูกโจมตีหาว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ล่าสุดเนี่ยนะครับ เถียงอะไรไม่ได้ ก็แปะป้ายว่าเราเป็นสื่อของนายทุนพลังงาน นะครับแปะป้ายว่าเราเป็นสื่อของนายทุนพลังงาน เช้าวันนี้นะครับมีคนเนี่ยนะครับโพสต์ Facebook นะ โพสต์ Facebook บอกว่า หุ้นส่วนใหญ่ปตท.และเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าอันดับต้นๆของประเทศ คือเจ้าของสื่อแนวหน้า โพสต์นี้เนี่ยนะครับโพสต์อยู่ใน FC พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่มของ FC พรรครวมไทยสร้างชาติ ผู้ที่โพสต์เนี่ย คือใช้ชื่อใน Facebook ว่า Finni FINNI นะครับ FINNI นะ ฟินนินะครับ เอาโพสต์นี้ขึ้นมามีไหม โพสต์ที่เขาว่าเราก่อน คือโพสต์เนี่ยโพสต์อยู่ในกลุ่ม FC พรรครวมไทยสร้างชาติ นะ แล้วก็มีสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่รู้ว่าเป็นสมาชิกก็เพราะว่าใส่เสื้อข้างในก็เป็นเสื้อโลโก้พรรคแล้วก็ เสื้อวอร์มก็เป็นเสื้อของพรรค แชร์ไป เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม พี่ปองอัญชลีไพรีรักษ์ของเราเนี่ยเห็นโพสต์นี้นะ ก็เลยบอกว่า หนึ่งคือไม่จริงนะ คือใครเป็นหุ้นส่วนในบริษัทไหนเนี่ยหาได้ไม่ยากครับ เข้าไปในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เหมือนที่อิสราสำนักข่าวอิสราเนี่ยเวลาเข้าไปขุดคุยเรื่องนักการเมืองมีหุ้นอยู่ในบริษัทเขาก็ไม่ได้ไปขุดจากใต้ดินที่ไหนครับเขาไปเอาข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า แล้วไอ้แบบนี้นะครับมันไม่จริง นะ คือคุณก็อธิบายมาสิว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ย จริงไม่จริงยังไง ถูกไม่ถูกยังไงไม่ใช่มาแปะป้ายว่าอ๋อที่มาด่าพรรคเราที่เราชอบเนี่ยเพราะว่าเป็นของนายทุนพลังงาน ไอ้นี่คือเหตุผลของคนที่เข้าตาจนนะ พอคุณพี่อัญชลี เห็นโพสต์นี้แล้วแชร์ไปแล้วก็บอกว่าแบบนี้ไม่จริง เดี๋ยวจะต้องฟ้องดำเนินคดีทางกฎหมาย เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมานี่นะครับ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมานี่นะครับเจ้าของ Facebook ที่ชื่อว่าฟินนิ ก็คือคนที่โพสต์เมื่อสักครู่นี้กล่าวหาว่าเราเป็นสื่อของนายทุนพลังงาน บอกว่า เรียนคุณปองอัญชลีไพรีลักษณ์เขาก็โพสต์แล้วเขาก็แท็กถึงใครต่อใครเยอะแยะไปหมดนะ กระผมนายพินิจศรีลักษณ์หรือชื่อเฟซฟินนิแอดมินกลุ่มรวมไทยสร้างชาติ เนื่องด้วยกระผมขาดสติและไม่รอบคอบและขาดการยับยั้งชั่งใจ กระผมได้โพสต์ในกลุ่ม FC รวมไทยสร้างชาติเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 โพสต์เมื่อวานแต่เราเพิ่งเห็น และกระทำการลบโพสต์ดังกล่าวแล้วถือเป็นการใส่ร้ายเจ๊ปองอัญชลีและสื่อแนวหน้าให้เกิดความเสียหายโดยขาดสติและไม่ตรึกตรองเสียก่อน กระผมได้สำนึกผิดทุกประการและจะไม่กระทำผิดอีก และกราบขอโทษคุณปองและสื่อแนวหน้ามาณโอกาสนี้ นายพินิจศรีลักษณ์ ฟินนิ 26 มิถุนายน 2568 นะอันนี้เขาก็ ลบโพสต์แล้วนะเขาแจ้งเรามานะลบโพสต์แล้วแล้วก็ขอโทษแล้วก็ยอมรับว่า ขาดสติ นะ อย่างน้อยเขาก็แสดงเจตนาว่าโอเคนะแต่ไอ้เรื่องฟ้องไม่ฟ้องยังไงเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับทางผู้บริหารเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ ผมจะบอกให้นะ แนวหน้า 46 ปีแนวหน้าเนี่ยเราท้าทายอำนาจ ผู้มีอำนาจมาทุกยุคทุกสมัยครับ ยุคหนึ่งเนี่ยนะทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ไปหาข่าวเก่าดูได้ พยายามเจรจา กับผู้บริหารแนวหน้า นะ บอกจะเอาอะไรให้ทุกอย่างเลย ขออย่างเดียว ขอให้ปลดนาวา อากาศตรีประสงค์สุนทริจากการเขียนคอลัมนิสต์ในแนวหน้า เพราะแนวหน้าในสมัยยุคนั้นเนี่ยนะครับนาวาอากาศตรีประสงค์สุนทริเขียนคอลัมน์ที่ชื่อว่านาวาอากาศตรีประสงค์พูดโอ้โหคนเช้ามาเนี่ยคอการเมืองต้องอ่านคอลัมน์นี้ พอทักษิณชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีและมีพฤติกรรมที่ดูและไม่น่าไว้วางใจนาวาอากาศตรีประสงค์ท่านก็ฟาดทุกวัน ฟาดทุกวันจนทักษิณทนไม่ได้ ทักษิณทนไม่ได้ ก็เลยมาเจรจากับผู้ใหญ่ของแนวหน้า นะ บอกอยากได้อะไรให้หมดเลยขอเรื่องเดียวคืออย่าให้ คุณประสงค์เขียนในแนวหน้านะ คำตอบคือ ไม่ คุณนาวาอากาศตรีประสงค์ ยังคงเขียนในหนังสือพิมพ์แนวหน้าต่อไปเรื่อยๆจนท่านเลิกเขียนไปเอง และสิ่งที่แนวหน้าโดนก็คืออะไรเราโดนกลั่นแกล้งสารพัดสารเพก็ยืนหยัดกันมาได้ นะ คือเรื่องแค่นี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องเล็กมากเลยคือเราพิสูจน์ตัวตนของเราบนถนนของการทำหน้าที่สื่อมานะคุณเป็นพรรคการเมืองคุณก็ต้องพิสูจน์วันที่ผมบอกกันแล้วฮะ พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ที่เราพูดถึงพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราไม่ใช่พูดเพราะว่าเราเกลียด หลายคนพูดถึงรวมไทยสร้างชาติพูดเพราะเขารัก แต่วันนี้คุณกำลังทำให้คนที่เขารักคุณเพียงแต่ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของท่านบางเรื่องบางราวเขาก็วิจารณ์ตรงไปตรงมา ท่านกำลังผลักเขาไปเป็นศัตรู โดยไอ้พวก FC ต่างๆที่เป็นด้อมเป็นแด้มเป็นคอนดอมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นะ โอเคนี่ก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ใครจะโกรธเราจะเกลียดเราก็ไม่ว่าละครับเราก็อยู่ของเราตรงนี้แหละ นะเราเป็นสื่อเราเป็นสื่อเราไม่ใช่เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ของพรรคการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราชอบแค่ไหนรักแค่ไหนถ้าทำในความเห็นของเราแล้วมันแบบนี้มันไม่ได้เราก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ ก็ชี้แจงมา ตอนนั้นเอง นะฮะ เอาละครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมก็ตกใจนะคือหลังๆเนี่ยพอใครไปวิจารณ์ปุ๊บท่านก็แปะป้ายเลย เป็นพวกกลุ่มทุนพลังงานนะ คือคนที่เขาวิจารณ์เนี่ยเขาก็อยากได้ค่าไฟถูกอะครับอยากได้แก๊สถูก ทุกคนอยากได้หมดแหละ นะเพียงแต่ว่าแต่ละคนก็อาจจะมีเหตุผลมีการจัดลำดับความสำคัญนะ คือสิ่งที่ ควรทำก็คือ ชี้แจงไป นะชี้แจงว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้เรื่องนี้เป็นอย่างนั้นส่วนชี้แจงไปแล้วคนเชื่อไม่เชื่อมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะ แต่อย่ามาทำแบบนี้ นะครับ มันไม่ถูกก็โอเคท่านก็มีสิทธิ์โพสต์ไปนะถ้าคนที่ท่านโพสต์พาดพิงเขาก็มีสิทธิ์ ใช้กระบวนการทางกฎหมายนะอันนี้ทั้งคนโพสต์ด้วยนะแล้วก็คนแชร์ด้วย นะฮะเนี่ย อ้าว มาว่ากันต่อนะครับ มาว่ากันต่อเลยนะฮะ <laughs> คือหนังสือพิมพ์เนี่ยที่มันตั้งมาได้40จะ50ปีเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นไอ้ประเภทแบบสุนัขรับใช้อะไรต่างมันอยู่ได้ไม่นานหรอกนะมันพิสูจน์ตัวตนแล้วนะครับเราก็อยู่กันแบบนี้แหละนะฮะ